รถอเนกประสงค์ไซส์ใหญ่ขวัญใจสาย Honda คัดมาให้ชม สาม คัน สาม สีปี สองพันยี่สิบเอ็ด ไมล์เริ่มต้นแค่ เจ็ดหมื่น คันนี้ราคาดีหายจากป้ายแดงไปแล้ว หกแสน กว่านะคะ กับ Honda ซี อาร์ วี สองจุดสี่ อี ตัวขับ สอง ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ตัว Minor Change นะคะ คันนี้นะคะ ราคาขายอยู่ที่ แปดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้น หนึ่งหมื่นสี่พัน ใครหาไมล์น้อยมาจัดได้เลยคันนี้นะคะ ไมล์แค่เพียง เจ็ดหมื่น เท่านั้นนะคะ กับ Honda ซี อาร์ วี สองจุดสี่ อี แอล ตัวขับ สี่ ตัว Minor Change ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ราคาขายเพียง แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้น หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท สีขาวขับ สี่ สายลุยฟังก์ชันจัดเต็มราคาหายจากป้ายแดงไปแล้วนะคะ เกือบ เจ็ดแสน เหลือเพียง แปดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้น หนึ่งหมื่นสี่พัน กับ Honda ซี อาร์ วี สองจุดสี่ อี แอล ขับ สี่ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ตัว Minor Change รับประกันรถทุกคันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีตัดต่อไฟไหม้ ตรวจเจอรับซื้อคืนเต็มจำนวน สนใจกดติดตามทักแชทโทรสายด่วนมาได้เลย